ผม P.Wijitphan ในฐานะนักวิจัยอิสระเจ้าของสิทธิบัตรไม้กฤษณารายแรกของโลก เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาณอุทยานกับเจ้าที่ป่าไม้ ในการที่ผมมี การทำงานวิจัยทั่วโลกเลย แล้วก็ได้สิทธิบัตร World Patent ได้สิทธิบัตรโลก และผมก็ต้องมาเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ นานาที่กว่าจะผ่านพ้นไปได้ ก็ใช้ระยะเวลา นะจากที่ผมทำวิจัยมาอายุ แปด ขวบ จนมาถึงอายุ หกสิบสาม ปี ผมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ป่าไม้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ดูแลในการรักษาธรรมชาติ รักษาป่าไม้นะครับ ยกตัวอย่างที่ทำการของป่าไม้อุทยาน และทำการป่าไม้แปลงยาวนะฮะหน่วยลาดกระทิงที่ได้ให้ความสนับสนุนให้การดูแล แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการเข้า ตรวจเช็คนะฮะแล้วก็ทำการวิเคราะห์ และตามไปวิเคราะห์ถึงจังหวัดลำพูนเชียงใหม่ เพื่อให้รู้ว่าไม้กฤษณาแหล่งที่มาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ประมาณ สอง ปีที่แล้วผมได้ ทำการมาผลิต นะฮะเป็นไม้กฤษณาสมุนไพรเพื่อส่งออกไปตะวันออกกลาง ส่งออกไปเป็นเวชภัณฑ์และเป็นยาแผนโบราณ ซึ่งได้รับ อย.ได้รับมาตรฐาน ได้รับ จี เอ็ม พี ได้รับทุกอย่างที่มีหมด จนทำให้ณปัจจุบันนี้ก็ชะลอชะงักในการผลิต เนื่องจากว่า ผู้จัดการโรงงานคืออดีตเนี่ยเป็นผู้จัดการโรงงาน ผมได้สั่งพักงานและให้หยุดงานชั่วคราว ก็มีบุคคลนะฮะโดยนอกที่เห็นความโลภ นะเห็นความที่อยากได้ นะเห็นความการผลิตต่างๆของผมเนี่ยเป็นเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา อยากจะเข้ามาดำเนินการกิจการนี้ ก็โดยการมีการ ค้นคิดวางแผน ทำให้ผู้จัดการคนนี้นะครับ คือนายปิตินะครับ อดีตเนี่ยเป็นลูกน้องผม ณ ปัจจุบันเขาบอกไม่รู้จักผม นะครับ ผมเป็นผู้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของสยามไบโอเทค ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนายปิติเป็นไปได้ไหมที่บอกไม่รู้จักชื่อผม เขาได้มาแจ้งไว้ที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอแปลงยาวนะครับ ว่าผมเนี่ยนำไม้ผิดกฎหมายนำไม้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มาไว้ในตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจริงๆเป็นตู้เก็บของ ซึ่งนายปิติรู้ดีว่า นายปิติในฐานะลูกน้องเนี่ยจะต้องดำเนินการในเรื่องของการเตรียมตู้คอนเทนเนอร์เข้าโรงงาน ปรากฏว่านายปิติเนี่ยก็โดยพละการ ก็ได้ไปแจ้งความสถานีตำรวจภูธรแปลงยาว นะครับ สถานีตำรวจภูธรแปลงยาวก็ทำการตรวจสอบให้ป่าไม้มาตรวจสอบนะครับ ในเอกสารตามเอกสารหนังสือนี้นะครับ มีคำร้องถึงนายอำเภอนะครับ ถึงระดับ ข้าราชการต่างๆนะครับ ตำรวจนะฮะก็มีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ หก เดือน ไม้ที่เห็นนี่เป็นไม้ที่ปลูกถูกต้องตามกฎหมาย มีเอกสารสิทธิ์มีพรบป่าไม้คุ้มครองอยู่ จากนั้นแล้วณวันนี้นะครับ เจ้าที่ป่าไม้นะซึ่งเป็นหัวหน้านะครับได้ทำหลักฐานนะครับคุณอาคมนะครับ ชาติปรินนะฮะได้บันทึก นะครับ ได้บันทึกไว้ว่าไม้ที่ผมได้มาที่ตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้ถูกต้องตามกฎหมาย นะฮะตามพระราชบัญญัติของกรมป่าไม้นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเจ็ดเดือน กว่าผมจะถูกตรวจสอบได้เนี่ยเสียผลกับการส่งออกเสียผลชื่อเสียงแถมทำให้คนมองผมในแง่ไม่ดีว่า คนอย่างผมเนี่ยจะค้าไม้พยุงค้าไม้กฤษณาเถื่อนทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเป็นสังคมที่ได้ถูกตรวจสอบแล้วว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหมายฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ฝากให้ประชาชนทุกคนที่ได้ติดตามผมในแฟนเพจหรือใน YouTube ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำด้วยความถูกต้องตามกฎหมายด้วยสติปัญญาด้วยทรัพย์สินทางปัญญาที่ผมมีอยู่ฉะนั้นสิ่งนี้ผมไม่อยากให้เป็นเหยื่อนะฮะของคนบางคนที่คิดไม่ดีจากนี้ไปผมก็จะให้ทางฝ่ายกฎหมายดำเนินการคดีให้ถึงที่สุด นะครับทั้งคดีอาญาคดีแพ่งเพราะว่าความเจ็บปวดตรงนี้ที่เขาทำกับผมมาผมไม่ได้เครียดแค้นแต่เมื่อเขาใช้กฎหมายมาทำปัญหาให้ผมเกิดเรื่องของการสูญเสียผมก็ให้นักกฎหมายเนี่ยเขาไปจัดการไปว่าตามกระบวนการศาลความยุติธรรมนะครับ